พาเพื่อนๆนะครับผมมาดูบ้านใหม่กันนะครับผม ตรงนี้นะผมก็มีเจ้า WR 155R โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องตัดต่อกันนะครับทุกคนนี่โอเคทุกคนมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็คือห้องนอนของผมนะ โอเคทุกคนก็อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนกลางบ่ายนะครับผมตอนเย็นนะทุกคนซึ่งโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับผมมาดูบ้านใหม่กันนะครับผมซึ่งแบบตั้งแต่ตอนที่ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่คือแบบก็ไม่ได้แบบพาเพื่อนๆมาดูบ้านใหม่นะผมแล้วก็ผมเห็นหลายๆคอมเมนต์อยากแบบให้ผมไปเปิดบ้านใหม่ว่าตอนนี้อยู่ในเมืองตอนนี้คือผมอยู่ในแม่สอดนะทุกคนซึ่งหลายๆคนก็อยากเข้ามาดูบ้านใหม่ในเมืองของผมนะของต่างด้าวอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ต่างด้าวนะคือถ้าเกิดแบบผมอยู่บ้านนู่นก็น่าจะยังโดนแบบดราม่าอะไรกันอยู่ผมโอเคพอดีผมออกมาข้างนอกพอดีแล้วก็ผมเลื่อนเจอคอมเมนต์แล้วก็โอเคผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูบ้านใหม่ในเมืองกันครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปดูบ้านใหม่กันครับทุกคนจัดไป let's go โอเคทุกคนก็หลายๆคนนะครับผมที่แบบ ติดตามกันหรือว่าคอยดูคอย subscribe ให้กำลังใจกันนะผมคือน่าจะแบบงงๆกันนะผมแบบ ช่วงนี้แบบทำไมไม่เห็นแบบพี่กบลงคลิปแบบว่าในป่าในเขาเลยอะไรนี่นู่นนั่นเยอะแยะมากมายนะผมคือเอาง่ายว่าตั้งแต่แบบผมเข้ามาอยู่ในเมืองนี่คือแบบ งานค่อนข้างที่จะ ยุ่งๆพอสมควรนะผมแต่ก็นั่นแหละครับผมตอนนี้นะผมก็แบบ โอ้ช่วงที่แบบเป็นปลายักษ์ปลากดคังปลาแค้ปลาแซกแงกกำลังขึ้นแล้วนะผมเพราะว่าน้ำกำลังเริ่มดำเริ่มขุ่นนะเดี๋ยวแบบเร็วๆนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆหาล่าปลายักษ์ในแม่น้ำเมยนะครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆกลับไปดูบ้านใหม่ใจกลางเมืองกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันนะผมรถเยอะมากครับทุกคน มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็กลับมาถึงบ้านใหม่ใจกลางกรุงเลยนะครับผมนี่ โอเคเราเข้ามาดูครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดแต่ไม่ละเอียดนะครับทุกคนนั่นแหละผมถ้าเกิดใครเข้าใจก็ตามมาเลยครับผมโอเคหลายๆคนว่าคืออันนี้คือก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยนะครับทุกคนที่แบบได้แบบเข้ามาอยู่ในเมืองหรือว่าอะไรต่างๆนะผมสำหรับใครที่แบบจะดราม่าหรือว่าอะไรต่างๆนะผมอยากให้ดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าแบบคอยเป็นกำลังใจให้กันนะผมเพราะว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกของผมที่แบบเข้ามาอยู่ในเมืองหรือว่าแบบที่แบบไม่ค่อยได้แบบมีป่าเหมือนบ้านผมอะไรเท่าไหร่แต่ก็ป่าเยอะนะครับผมตรงที่ผมมาอยู่ผมไม่อยากห่างจากป่ามากไงครับผมผมจะไม่ลืมที่ที่ผมอยู่เด็ดขาดนะครับทุกคนซึ่งผมก็ชอบบรรยากาศอะไรที่บ้านมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูมารีวิวกันดีกว่าครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นนะผมกลับไปเจอคนที่บ้านคนในป่าในเขาหรือว่าอะไรต่างๆมาตอนนี้คือเรามารีวิวบ้านใหม่ My Mesuan กันดีกว่านะผมซึ่งเดี๋ยวผมขอบอกเพื่อนๆไว้เลยนะผมบ้านใหม่หลังนี้คือแบบผมได้มาเช่าอยู่เฉยๆนะครับผมซึ่งแบบประมาณเดือนละ 8,500 นะที่ผมอยู่มีทีมงานมีอะไรตัดต่ออะไรต่างๆนะผมซึ่งนั่นแหละโอเคแล้วตรงนี้นะผมก็มีเจ้า WR 155R ในการมาใช้ขี่แล้วก็รถยนต์ Civic คันนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ R3 ของคุณจิรายุนะครับทุกคนมาครับผมคือหน้าบ้านก็อาจจะดูรกๆนิดหน่อยนะนี่นะมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับทุกคนนี่เข้ามาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าผมมาอยู่ได้ประมาณเดือนกว่า2เดือนอย่างนี้อยู่เฉยๆนะทุกคนโอเคอันนี้ก็คือที่วางหมวกกันน็อกโล่เงินโล่ทองอะไรต่างๆนะครับผมมาอันนี้คือหลังบ้านครับผมอันนี้คือห้องครัวนะอันนี้ก็คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่แบบผมโตมาก็แบบผมก็ไม่เคยมีที่หรือว่าแบบบ้านที่แบบอยู่แบบว่าห้องครัวแล้วก็มีอ่างล้างน้ำอ่างล้างจานอะไรแบบประมาณนี้เลยครับผมอันนี้ก็คนใช้อันนี้ผมก็จ้างคนใช้มานะครับผมนี่นะทุกคน
ยังไม่ได้ล้างหน้า
อันนี้ผมจ้างคนใช้นะเด็ก เด็ก อะไรคะคนใช้นี่จะทำร้ายผมตลอดเลยนะครับทุกคนโอเคมาอันนี้หลังบ้านครับ <laughs> อันนี้หลังบ้านครับทำไมคนใช้คนนี้นี่ไม่มีอะไรทำได้ไง ฮะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาน้องสาวมาอยู่กับคนใช้นะ <laughs> อันนี้หลังบ้านก็นั่นแหละครับผมก็เป็นที่ตากพุงตากผ้าตากแอร์ตากอะไรต่างๆครับผมนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นท่อไทเทเนียมนะผมของรถ Civic นะทุกคนนี่แหละก็คิดว่าจะใส่อยู่นะผมไม่รู้ว่าจะลองใส่ดูดีหรือไม่ดีนะครับผมก็เพื่อนๆก็ฝากไลค์แชร์คอมเมนต์ มาบอกกันด้วยนะผมว่าแบบลองใส่ดูไหมว่าแบบเสียงแบบจะลั่นจะเพราะอะไรยังไงนะผมแต่เสียงไม่ค่อยได้แบบลั่นอะไรนะแต่เสียงเพราะนะเท่าที่แบบเคยฟังมาทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ต่อไปกันดีกว่าครับผม โอเคทุกคนมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็คือห้องนอนของผมนะแต่เอาง่ายๆว่าห้องนอนห้องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบนอนกันหลายคนนะครับผมบางทีนะบางทีบางครั้งนะครับทุกคนโอเคก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายครับผมห้องนอนผมก็ มี
รูปทีมงาน
รูปทีมงานนะ <laughs> รูปทีมงานอยู่ที่ห้องนอนผมเลยทุกคน นี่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 เห็นไหมครับผมนี่
ครับ น่าจะ
โอเคนั่นแหละครับทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ห้องน้ำครับผมมาทุกคนห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผมนี่ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วก็ผมก็มีเจ้าสบู่ BK นะครับผมที่แบบผมเอาไว้ใช้ล้างหน้านะตั้งแต่แบบผมแบบลองครั้งแรกผมก็ใช้จนแบบวันนี้เลยนะนี่นะยังแบบใช้ได้ดีอยู่เลยครับผมดูหน้าผมนะเนี่ยหลังใช้ก็แบบรู้สึกโอเคขึ้นแต่อันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อครับผมไปโอเคอันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกหลังหนึ่งนะครับทุกคนก็โอเคเจ๋งใช้ได้ดีครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องตัดต่อกันครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับทุกคนห้องตัดต่อก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ผมก็ย้ายมาอยู่ใหม่นะยังไม่ได้แบบติดแอร์อะไรต่างๆนะทุกคนแล้วก็พอดีตอนนี้เข้ามาใหม่ทีมงานก็จะนอนในห้องนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมก็จะตัดคลิปอะไรกันต่างๆอันนี้ก็ ทีมงานใหม่คนนะครับผมอันนี้เป็นชื่อน้องอะไรนะ
น้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะครับทุกคนซึ่งเป็นทีมงานของแม่บ้านผมคนเมื่อกี้นะนั่นแหละอันนั้นคือแม่บ้านนะถ้าแบบแฟนผมก็จะไปเด็ดมานู่นทีนี่ทีนะครับทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
โอเคตอนนี้โอ้โหนี่มีคลิปแบบกับคุณตอมอนะ
กุ้งกล้ามกราม
กุ้มกำกำ
ใช่กุ้งกล้ามกรามกุ้งกล้ามกราม
กุ้มกำกำ กุ้มกำกำโอเคนั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายครับผม โอเคทุกคนที่บ้านผมก็ค่อนข้างที่จะมีแม่บ้านหลายคนนะนี่นะแม่บ้านเยอะนะครับผมอันนี้ก็ชื่ออะไรครับ
อะไร เดลเวเชอร์เนาะเดลเชอร์
ชื่อน้องดัลเวเชอร์นะครับ
ใช่ค่ะเอล
อีกคนหนึ่งนะครับ
ได้ยินเหรอสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน เมษาเมษาเมษา
ชื่อน้องอะไรเนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ย
เต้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 
ชื่อเจเจค่ะว่า เมษาย
ชัดไหมได้ใช่ไหมเจ้ามี่นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือหมาของผมนะ ใช่ไหม
ใช่ ใช่เป็นไรเนี่ย
ใช่นะครับทุกคนโอเคนั่นแหละอันนี้ก็พาดูนะครับผมก็ คือที่นี่ผมค่อนข้างที่จะแบบมีเด็กๆเยอะนะคือก็ไม่อยากจะบอกนะคือแบบนะนั่นแหละครับทุกคนโอเคทุกคนก็นั่นแหละครับผมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะผมก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านมารีวิวอะไรต่างๆนะหลายๆคนก็อยากจะรู้อยากจะเห็นครับผมว่าแบบบ้านใหม่ My Mesuan เป็นยังไงบ้างอยากมาเห็นอยากมาดูนะผมตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ถ้าเกิดอะไรยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรอยากแนะนำผมก็ช่วยแนะนำกันด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้วผมก็คือไม่อยากให้แบบ ยังไงครับผม คือผมก็อยากให้แบบเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆช่วยแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับทุกคนโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมอยากจะให้เราพาเพื่อนๆไปไหนถ่ายคลิปอะไรยังไงก็ไลค์แชร์คอมเมนต์นะผมแต่ผมไม่ลืมบ้านเกิดแน่นอนนะครับทุกคนก็ฝากไลค์แชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวเราไปล่าปลาปีศาจกัน let's go.